ขยับพาคุณผู้ชมไปดูงานบุญกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับมีหนุ่มรายหนึ่งเขาโพสต์คลิปครับเป็นคลิปงานทำบุญบ้านครับโดยลักษณะของคลิปเนี่ยเป็นภาพของการสวดของพระครับ โดยจะมีพระรูปหนึ่งที่ลีลาการสวดของท่านเนี่ยน้ำเสียงท่านจะมีการกระแทกเสียงนิดนึงมีการเน้นเสียงนิดนึงแล้วก็ตั้งคำถามบอกว่าโอ้โหแบบนี้คล้ายกับจังหวะแรปลุกขึ้นเต้นเนี่ยจะบาปหรือเปล่าครับ
ตาตยาพังพันเตตุตันตวิตินาจิตวามณีโตตันเตตสะภวตุเตตยมังคลานินาลาคิลิงกจวลังอติมาตโต
ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ครับ อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับขณะที่พระสงฆ์ท่านกำลังสวดอยู่ในงานทำบุญบ้านในจังหวัดกำแพงเพชร โดยผู้โพสต์เนี่ยเขาโพสต์แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเป็นบทสวดที่มันมากๆพระบ้านอื่นให้พรเหมือนพระวัดเทพหัสดินบ้านเราหรือไม่ถ้าลุกขึ้นเต้นเนี่ยจะบาปไหม ทีนี้ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นกันนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากบอกว่าวัดเทพหัสดินเนี่ยนะครับอยากให้เจอกับวัดคลองลานบ้าง เพราะว่าที่วัดคลองลานเนี่ยนึกว่าเป็นวงร็อกแล้วครับ หรือบางคนก็บอกว่าแต่ละถิ่นเนี่ยเขาก็จะสวดไม่เหมือนกันจะช้าเร็วแตกต่างกันไปแล้วแต่พระที่จะฝึกกันมาบางคนก็บอกว่าเป็นสำเนียงของพระธรรมยุทธ์หรือบทสวดมนต์นี้เป็นคำประพันธ์วสันตดิลกฉันท์สิบสี่ก็จะมีครุละหุหนักเบาในท่วงทำนองคล้องจองดีเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วครับ สำหรับการสวดแบบกระแทกกระทันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่มีอยู่จริงครับคุณผู้ชมครับแบบนี้เนี่ยจะเรียกกันว่าการสวดกระทุ้งครับซึ่งจะมีการสวดในเฉพาะบางท้องถิ่นเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อโบราณครับที่ว่าการสวดด้วยทำนองกระแทกเสียงแบบนี้เนี่ยจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปโดยการสวดทำนองลักษณะแบบนี้จะนิยมใช้ในการสวดอย่างเช่นการสวดพันยักษ์หรือว่าการสวดเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายครับ